สวัสดีครับผมโอชนะจนนะครับวันนี้มีวัตถุมงคล นะครับเข้ามา สองสาม รายการนะครับก็จะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ที่ผมนำมาให้ชมนะครับอย่างแรกนะครับเป็นนะครับได้มาหลายองค์นะครับเป็น เหรียญ รุ่นเทวาพิทักษ์นะครับพระครูปลัดวชิระโสภณญาณ หลวงปู่มหาศิลาส่วนสงแกแปะ นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหรียญเทวาพิทักษ์นะครับที่ผมนำมาให้ชมวันนี้เนี่ยเป็น เนื้อทองฝาบาท ปลุกเสกในพิธีเดียวกันพร้อมกันกับเหรียญอายุวัฒนะหรือว่าเหรียญเมตตานั่นเอง นะครับ พิธีอายุวัฒนะก็จะมีเหรียญเมตตาแล้วก็เหรียญเจริญพร นะครับเหรียญหลังองคตนะครับที่ปลุกเสกพร้อมๆกัน อันนี้เนี่ยเป็นพระซีนเดิมๆเลยนะครับจะมาแกะซีนให้ชมความสวยไปพร้อมๆกันเลย นะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นเหรียญโล่คล้ายๆกันกับเหรียญ หลังหนุมานของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับวัด โคสิตารามจังหวัด ชัยนาทนะครับ ลักษณะจะเป็นเหรียญโล่นะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยมี ยัน นะครับยันอุแล้วก็อุณาโลมนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมี นะครับแม่พิมพ์แกะว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับเนื่องจากว่าเป็นเนื้อทองฝาบาท จะเห็นรอยเส้นขนแมววิ่งอยู่ทั่วๆเหรียญเลยนะครับตามแบบฉบับของพระแท้เลย นะครับ ส่วนขอบตัดนะครับ นะครับให้ชมองค์จริงๆนะครับขอบตัดนะครับจะเป็นแบบนี้ วัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยเล่นหาสบายใจนะครับประเภทยิ่งเป็นประเภทพระเหรียญเนี่ยยังไม่มีการปลอม นะครับถ้ามีการปลอมนะผมก็จะมาทำคลิป บอกวิธีการดูให้ สมาชิกทุกท่านได้รับชมนะครับ ตอนนี้นี่เล่นหากันได้อย่างสบายใจเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็น นะครับ เทพ นะครับ อยู่ในชั้นพรหมนะครับมี ทรัพย์สมบัติมีความมั่งคั่งมากแล้วก็ยังเป็นนะครับนายแห่งภูตผีปีศาจ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับเป็นหัวหน้า ชมรายละเอียด ส่วนรายละเอียดด้านหลัง นะครับให้ชม รายละเอียดของท้าวเวสสุวรรณนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็วางในตำแหน่งที่ เหมาะสมมากๆนะครับ บริเวณรอบเหรียญนะครับเขียนคำว่าเทวาพิทักษ์สองห้าหกสี่ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็จะมีโค้ดด้วยนะครับโค้ดสอสลาแล้วก็มีดอกจันรอบแล้วก็ตอกรันนัมเบอร์นะครับมีโค้ดสองโค้ดนะครับมีโค้ดศิลาแล้ววงกลมล้อมรอบ เหรียญชุดนี้นี่พิเศษนะครับนำฤกษ์ เป็นเหรียญ นำฤกษ์ เนื้อทองฝาบาทนะครับเหรียญนำฤกษ์เนี่ยหมายถึงว่า นะครับการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับจะต้องมีมวลสารนะครับจะต้องมีครูบาอาจารย์เป็นคนปลุกเสกแล้วก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามนะครับ ที่เป็นมงคล เหรียญนำฤกษ์เนี่ยหมายถึงว่าพอถึงฤกษ์ที่เป็นสิริมงคลนะครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะไป นะครับเดินทางไปที่ โรงงานปั๊มเหรียญนะครับ พอถึงฤกษ์เนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะทำการเจิม เครื่องปั๊มนะครับ พรมน้ำมนต์นะครับ แรงงานที่จะทำการปั๊มนะครับพนักงานต่างๆแล้วก็คนที่ร่วมพิธีนะครับพอถึงฤกษ์นะครับการปั๊มเนี่ยก็จะเจริญพุทธมนต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆนะครับแล้วก็มีน้อยกว่าเหรียญธรรมดานะครับสำหรับเหรียญ ที่ปั๊มในพิธีนำฤกษ์นะครับวันนี้ก็มีมานะครับแบ่งปันนะครับมีทั้งหมดเนี่ย สิบเหรียญนะครับเป็นพระในซีนเดิมๆนะครับ เรียกได้ว่าน่าใช้มากๆนะครับเนื้อทองฝาบาท ราคาไม่แพงครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญที่ เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่นิยมนะครับแล้วก็คนชอบใช้กัน หลายท่านเรียกว่าเหรียญเนื้อดวงสองนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็คือเหรียญ เสาห้าบูชาครูนะครับที่ทุกคนเรียกว่าเหรียญห่วงเชื่อมเพราะว่าบริเวณ หูเหรียญจะเป็นการเชื่อมเหมือนกับเหรียญยุคเก่าๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ว่าปั๊มออกมาแล้วมีหูเหรียญเลยอันนี้เนี่ยจะนำหูมาเชื่อมอีกมาเชื่อมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์และก็มีความย้อนยุค เป็นเนื้อทองแดงนะครับ บางท่านบอกว่าไม่มีกล่องจริงๆนี่ไม่ใช่นะครับเนื้อทองแดงสำหรับรุ่น ห่วงเชื่อมบูชาครูหรือว่าพิธีสองสำเร็จเนี่ยถ้าเนื้อทองแดงนี่จะไม่มีกล่องนะครับจะใส่ซองธรรมดาและส่วนมากหลวงปู่จะแจกในพิธีนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ปลูกเสกในพิธีที่เข้มขลังมากนั่นก็คือพิธีสองสำเร็จลักษณะนี้เป็นรูปหลวงปู่นะครับ เหมือนกับครึ่งองค์นะครับในเหรียญรูปไข่ ก็มีความสวยงาม ดูมีความเข้มขลังนะครับไม่ใช่การ ทำแม่พิมพ์แบบยุคใหม่นะครับเป็นเหมือนกับย้อนยุคเป็นเหมือนกับยุคเก่าๆนะครับเป็นเหรียญ เปลือยๆดูแล้วมีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับบริเวณไหล่ของหลวงปู่มีต่อโค้ด นะครับลักษณะเนี่ยเหมือนโค้ดของ เหรียญเหนือดวงนะครับ บริเวณทั่วๆเหรียญก็จะมี โทนสีที่แตกต่างกันนะครับมี ผิวทองนะครับมีผิว ลักษณะส้มๆนะครับทั่วเหรียญเลยยิ่งดูเนี่ยยิ่งมีมนต์เสน่ห์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ด้านหลัง นะครับลงไว้ว่าเสาห้าบูชาครูสองสำเร็จ สวนสงแก่แปะวัดโพธิสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเป็นเหรียญที่น่าใช้มากด้านหลังนี่เป็นยันครู ในสายของหลวงปู่เลยนั่นก็คือยันเหนือดวงนั่นเอง ถ้าเหรียญสวยๆนะครับดูบริเวณรอบๆเหรียญเนี่ยจะ ยก นะครับยกสันขึ้นมามีความคมนะครับรอบเหรียญเลย เหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่มีเก๊นะครับนี่ครับขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องจำนะครับช่วงนี้ ยังไม่มีการทำเก๊ทำลอกเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นไม่มีการทำเสริมนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะถือว่าเป็นพระใหม่ที่ ร้อนแรงและก็ได้รับความนิยมเพราะว่าประสบการณ์ในสูงมาก นะครับแล้วก็เล่นหาได้อย่างสบายใจเลย เพราะว่ายังไม่มีการทำลอกเลียนแบบทำเก๊ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รายการต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเหนือพรหม ที่เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงพระเหนือพรหม ที่เป็นโลหะนะครับอันนี้นี่คืออีกแบบหนึ่งนะครับเป็น ผงพุทธคุณนะครับลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับกล่องเนี่ยดูค่อนข้างเก่าแล้วปลุกเสกในปีหกสามในพิธีเดียวกันกับ พระปิดตาจินดามณีนะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็น สี่เหลี่ยม นะครับวันณะเนี่ยออกเป็นสีขาวคล้ายๆกับผงมหาราชในสายหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ส่วนพิมพ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยคมชัดมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากพระเหนือพรหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางสายวัดสแกก็จะคล้ายๆกันกับแบบนี้นะ นะครับปลูกเสกในพิธี เดียวกันกับปิดตาจินดามณีนะครับในฤกษ์ขึ้นสามค่ำเดือนสามหรือว่าที่เรียกว่าฤกษ์ฟ้าเปิดประตูน้ำ นะครับมีกินไม่หมดกินไม่รู้สิ้นนะครับ ลาภผลพูนทวี ด้านหลังเนี่ยมียันนะ เขาเรียกว่าณมหาเศรษฐีนะครับซึ่งยันนะตัวนี้เนี่ย เป็นยันที่ครูบาอาจารย์หลายท่านชอบลงในวัตถุมงคลอย่างหลวงปู่โต๊ะแม่ชีบุญเรือนนะครับก็ลงในหลังพระปิดตาปลดหนี้ของท่าน องค์นี้เนี่ยพิเศษมีรอยจานด้วยปากกาหมึกทองของหลวงปู่นะครับ อาจจะด้วยพระที่เป็นองค์เล็กนะครับรอยจานก็เลย นะครับดูไม่ค่อยเห็นรายละเอียดนะครับแต่ถ้าใครสังเกตหรือใครเคยเห็นรอยจานของหลวงปู่บ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยท่านจะจานมะอะอุแล้วก็รวยล้านนะครับนี่รวยนี่ล้าน ถ้าใครคุ้นชินนะครับถ้าใครสังเกตเห็น ที่ท่านจานบ่อยๆด้านหน้าก็จะเป็นตัวอุนะครับแล้วก็มีอุณาโลม ซึ่งเป็นพระผง อีกอย่างหนึ่งที่น่าใช้นะครับก็เรียกว่าพระเหนือพรหม เป็นพระประเภทที่มีการจัดสร้างมาค่อนข้างยาวนานนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ในหลายท่าน ซึ่งคัดลอกเอาชัยชนะในตอนที่พระพุทธเจ้านะครับเสด็จไป โปรดท้าวพกาพรหมนะครับมีการปราบทิฏฐิ ประลองฤทธิ์กันนะครับจนพระพุทธเจ้านะครับชนะแล้วท้าวพกาพรหมเนี่ยก็ ยอมแพ้นะครับลดทิฏฐิลงจนได้รับฟังนะครับเทศนาจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุนะครับดวงตาเห็นธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในบท สรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าในบทพาหุงมหากาลนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็มีมาให้ชมนะครับสามรายการ นะครับสวยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับด้วยวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลา ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ อุปสรรคใดๆจะได้มาแผ่วผ่านนะครับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ